ใช้เงินหมื่นล้านแสนล้าน หรือเป็นล้านล้านเนี่ยนะเอ้าแล้วทำไมกฎหมายมีแล้วทำไมยังมีการทุจริตคอร์รัปชันเวลาลงทำไปแล้วเนี่ยใครได้ประโยชน์ เจตจำนงทางการเมืองต้องมีความชัดเจน ครับผมถ้าหลายๆท่านเห็นนะครับ ช่วงโควิดนะครับ ก็จะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจจากฝ่ายของรัฐบาลก็ดี หรือฝ่ายของหน่วยงานของรัฐก็ดีเยอะแยะเลย แต่จะเห็นว่าโครงการไม่ว่าจะเป็นการใช้เงินหมื่นล้านแสนล้าน หรือเป็นล้านล้านเนี่ยนะครับเราเรียกได้ว่าเป็นนโยบายของภาครัฐ กรณีตัวอย่างนะครับก็จะมีโครงการ1ตำบล1เกษตรทฤษฎีใหม่ อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งนะครับกลุ่มเป้าหมายนะครับต้องเรียนทุกท่านนะครับเวลามีนโยบายของภาครัฐเข้ามาเนี่ยก็จะมีอยู่ 2-3 ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือกลุ่มเป้าหมายที่เราจะลงไป อาจจะเป็นกลุ่มเกษตรกรนะครับกลุ่มที่เป็นมีวิชาชีพทางด้านอุตสาหกรรมทางการเกษตร หรืออันที่2อาจจะเป็นกลุ่มประเภทของในเชิงพาณิชย์นะครับในการท่องเที่ยว หรือกลุ่มที่ 3 ในประเภทที่อื่นๆ ไม่เข้ากับ1กับ2นะครับในแต่ละโครงการที่เราลงไปของนโยบายของรัฐนี่ฮะจะเห็นได้ว่ามันมีโครงการใหญ่ๆ หลายโครงการแต่หลายๆ โครงการนี้ก็มีสาระสำคัญที่น่าสนใจตรงที่ว่า แล้วลงไปแล้วเรามีมาตรการการเฝ้าระวังและการป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันอย่างไรบ้าง ถ้าเกิดโครงการได้ถูกนำไปใช้แล้ว ตรงนี้เป็นสาระสำคัญครับ จริงๆต้องเรียนทุกท่านนะครับ ในมาตรการทางกฎหมายของประเทศไทยเราเนี่ยมีมาตรการทางกฎหมายในการดูเรื่องนี้นะครับ เยอะแยะเลย แต่หลายคนอาจจะบอกว่าเอ้าแล้วทำไมกฎหมายมีแล้วทำไมยังมีการทุจริตคอร์รัปชันในเรื่องโครงการนโยบายของรัฐอยู่เยอะแยะเลย ก็เช่นเดียวกันนะครับเขาเรียกว่าเจตจำนงทางการเมืองต้องมีความชัดเจน เพราะฉะนั้นเจตจำนงทางการเมืองก็คือพวกนักการเมืองทั้งหลายนี่แหละครับ เวลาคิดว่าต้องมีธรรมาภิบาลต้องมีจริยธรรม แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเจตจำนงเหล่านี้ได้นำไปปฏิบัติจริงหรือไม่อย่างไร ถ้านำไปปฏิบัติจริง การเฝ้าระวังการป้องกันการทุจริตก็คงไม่เกิดขึ้น อันนี้ถือเป็นสำคัญมาก ถ้าเราลองดูนะครับอย่างประเทศที่มีความเข้มแข็งในเรื่องของการเฝ้าระวังและการป้องกันการทุจริตในเรื่องของนโยบายภาครัฐนะครับ อาจจะยกตัวอย่างประเทศหนึ่งก็ได้ครับ ประเทศเกาหลีใต้ ประเทศสิงคโปร์สองประเทศนี้อยู่ในเอเชียครับ แต่ทั้งสองประเทศเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าเวลาเขามีการทำนโยบายต่างๆแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่าเป็น 2-3 หมื่นล้าน แต่ถ้าเกิดว่าเราเกิดความเสียหายทุจริตคอร์รัปชันขึ้นมาเนี่ยก็เป็นหมื่นล้านเช่นเดียวกันนะครับ จริงๆเขาก็ไม่ได้เก่งกว่าเราหรอกครับ แต่เขาดีกว่าเราตรงไหน ตรงที่ว่าเขามีเจตจำนงทางการเมืองที่เข้มแข็ง เหมือนที่ผมว่าแต่ตอนแรกนะครับ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเจตจำนงที่การทางการเมืองเข้มแข็งคืออะไร ก็คือเมื่อมีโครงการอะไรเกิดขึ้นแล้ว ต้องมีมาตรการต่างๆในการที่ติดตามลงไปด้วยว่า เวลาลงทำไปแล้วเนี่ยใครได้ประโยชน์ มีการตรวจสอบจากหน่วยงานข้างนอกหรือไม่ หรือการมีส่วนร่วมจากภาคประชาชนหรือไม่อย่างไร อันนี้เป็นสาระสำคัญที่ต้องมีครับ ในการเฝ้าระวังและการป้องกันนโยบายภาครัฐเนี่ยนะครับ มันมีอยู่2ส่วน 2 มาตรการ ส่วนแรกก็คือมาตรการทางสังคม ถ้าสังคมเราเข้มแข็ง ปฏิเสธ การทุจริตคอร์รัปชันหรือรังเกียจบุคคลที่มี ความคิดในลักษณะของการทุจริตคอร์รัปชันหรือกรณีของมาตรการที่2คือมาตรการทางกฎหมาย 2อย่างนี้นะครับเป็นมาตรการที่เราต้องเอามารวมกัน และอีกอันหนึ่งซึ่งสำคัญมากก็คือการมีส่วนร่วมภาคประชาชน อันนี้การมีส่วนร่วมภาคประชาชนเป็นสาระสำคัญอีกอันหนึ่งเพราะว่าอะไรครับถ้าเกิดว่าประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมนั่นหมายถึงว่าจะเกิดการตรวจสอบโดยทางอ้อมแล้วก็จะมีการติดตามโดยทางอ้อมด้วยเช่นเดียวกันครับ อย่างที่บอกนะครับเวลาภาครัฐเนี่ยได้กำหนดนโยบายในเรื่องของภาครัฐออกมาสู่ประชาชนเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราต้องช่วยกันดูช่วยกันติดตามก็คือในเรื่องของความเข้มแข็งของพวกเรานะครับว่าถ้าเกิดพบเห็น การผิดปกติของโครงการต่างๆหรือดูแล้วเนี่ยมันน่าจะต้องป้องกันกันได้ รบกวนความเข้มแข็งดังกล่าวนี้แจ้งมายังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นปปช.ปปท.สตง.หรือคณะกรรมการเลือกตั้งสิ่งเหล่านี้นะครับจะถือเป็นการช่วยประเทศชาติในทางอ้อมอีกทางหนึ่งเหมือนกัน อย่าลืมนะครับการเฝ้าระวังและการป้องกันนโยบายภาครัฐเป็นหน้าที่ของทุกคนครับ